แจ้งเตือนด่วนจับตาพายุลูกใหม่พุ่งเข้าแล้วลูกเก่ายังอยู่คืนนี้หนักแน่ อัปเดตเส้นทางด่วนล่าสุดวันนี้ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนถึง 8 ตุลาคมสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตถึงพายุลูกใหม่นะครับแอดมินขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศประจำวันนี้กันก่อนนะครับใช่ครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็คือตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้พฤหัสบดีที่ 28 กันยายนเป็นต้นไปถึงวันพรุ่งนี้ครับวันศุกร์ที่ 29 กันยายนนั่นเองครับจากภาพเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมแอดมินขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นกลางนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยและมีทีท่าว่ากำลังจะสลายตัวครับประกอบกับลมบนนะครับชั้นกลางที่มีลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกายังคงพัดเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นนะครับประกอบกับในช่วงตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ 28 กันยายนถึง 29 กันยายนแนวของร่องมรสุมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างอยู่ทางภาคกลางตอนบนและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และก็อ่าวไทยนั่นเองส่งผลทำให้ในประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักได้ในหลายๆพื้นที่และฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเช่นทางภาคเหนือทางภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้นั่นเองครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นโดยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตรส่วนทางทะเลอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทยทางตอนบนนั้นจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับจากปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะสภาพอากาศโดยรวมๆก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องตามๆกันมาส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยามีดังต่อไปนี้ทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ใช่ครับร้อยละ 80 ของพื้นที่กับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ลมจะค่อนข้างแปรปรวนด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองวันนี้และในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าร้อยละ 70 ของพื้นที่ครับ กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และทางสุรินทร์ ลมในช่วงนี้นะครับจะค่อนข้างแปรปรวน แล้วก็จะมีลมกระโชกเกิดขึ้นบ้างในบางช่วงเวลานะครับ ด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคกลางนะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับ กับฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ทางอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนั่นเองครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับ กับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และทางสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับ ใช่ครับร้อยละ 80 ของพื้นที่กับจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งด้วยนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันที่ 30 กันยายน ซึ่งเป็นช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับ 30 กันยายน จนถึงช่วงประมาณ 4 ตุลาคม 2566 นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าแนวของร่องมรสุมครับจะเริ่มค่อยๆมีกำลังอ่อนลงตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนหรือว่าปลายเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับพาดผ่านแถวประเทศไทยทางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะครับของฤดูฝนในประเทศไทยของบ้านเรายังคงพัดปกคลุมทางทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยด้วยกำลังอ่อนลงนั่นเองครับลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในบริเวณพื้นที่ของทางประเทศไทยนั้นฝนลดลงครับแต่ยังคงมีฝนตกได้กระจายตัวในบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในประเทศไทยนั้นให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ในบางช่วงเวลานะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กในทางทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้ใช่ครับ 28 กันยายนถึง 29 กันยายน 2566 จากนั้นแอดมินอยากให้พ่อแม่พี่น้องเริ่มจับตาเจ้าพายุลูกนี้ครับที่อยู่แถวบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงตั้งแต่วันพุธที่ 4 ตุลาคมนะครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเล่นโมเดลต่อไปนะครับไปช่วงวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจากการอัปเดตตามแบบจำลองของ ECM ก็บอกว่าเจ้าพายุลูกนี้นะครับที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้น มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวที่จะพุ่งเข้าลงสู่ทะเลจีนใต้บ้านเราครับ ซึ่งก็เป็นไปดังตามที่แอดมินได้พาดหน้าปกคลิปเลยนะครับว่าให้จับตาพายุลูกใหม่พุ่งเข้าอีกแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอเน้นย้ำนะครับ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจไปก่อน โดยเฉพาะพายุลูกใหม่นี้นะครับยังห่างไกลจากความเป็นจริงค่อนข้างมาก สภาพอากาศหรือว่าโมเดลยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับ หากท่านไหนที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิม ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ